เอาละครับเพื่อนๆกลับสวัสดีนะครับ วันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้กับเพื่อนๆครับสำหรับ OverTopup นะครับการเติมแพ็ค MIR4 นะครับลดลงมาทุกแพ็คเลยสำหรับ 10 แพ็คนะครับเราสังเกตได้จากราคาในเกม 3,000 บาทตอนนี้นะครับราคาแพ็คใหญ่เหลืออยู่ที่ 2,300 บาทนะครับและทุกแพ็คนะครับทำการลดราคามาให้กับเพื่อนๆนะครับโคตรเยอะเลย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้าใครต้องการที่จะใช้บริการ
เอาละครับเพื่อนกราบสวัสดีนะครับเพื่อนชาว MIR4 ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เพิ่งอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับวันที่ 25 เนาะแล้วก็วันนี้เราจะมาอัปเดตไปพร้อมๆกันครับมีอะไรเพิ่มขึ้นมาดูบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างมาเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เฮ้ยมีคนตีบอสเฉย โอ้โหผมไปไม่ทันว่ะ ไวจัด <laughs> ไวเกิน อ่ะโอเคครับผมเรามาดูไปพร้อมๆกันครับ เรื่องแรกนะครับผมจากการที่อัปเดตนะเดี๋ยวเรา อ่านรายละเอียดของ patch note ไปเลยนะครับแล้วก็ไล่ไปในเกมนะครับของ gameplay ว่ามีอะไรบ้างนะเขาบอกว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ2ประเภทนะอาวุธรองนะครับแล้วก็ต่างหู เดี๋ยวเรามาดูครับในส่วนของอาวุธรองเนี่ยนักรบ ก็จะเพิ่มกิจนี่ คำพูดนะนักเวทก็จะเป็นพัดนะครับผมเต๋าแส้โอ้โห มีแส้ด้วยหอกนี่เป็นอะไรเนี่ยอาร์มมือ โพอาร์มสั้น ใครเป็นยังไงบ้างนะ หน้าไม้ก็จะเป็นซองบรรจุลูกศร มาเดี๋ยวเรามาดูครับของผมเป็นหน้าไม้นะ อาวุธรองนะครับ อันนี้เหรอ ใช่ไหม อันนี้แล้วก็ต่างหูอ๋อเนี่ย จะหามาจากที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราต้องดูกันอีกทีนะเดี๋ยวเราอ่านรายละเอียดกันไปก่อนนะครับผม ก็ช่องใส่อุปกรณ์นะครับจะเพิ่มจาก10เป็น จาก8เป็น10นะครับผมจะมีไอคอนเพิ่มขึ้นมาเนาะ ดวงตามังกรเนี่ยเหรอ อ๋อ กรงเล็บมังกรเนี่ย กรงเล็บมังกรดวงตามังกรนะครับ หาได้จากไหนยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้นะ นี่ไงนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว จะมีเฉพาะชั้น4นะครับชั้น4ของเหมืองเนาะ ทุกเหมืองนะครับจะมีชั้น4ทุกเหมือง นี่ ก็จะเป็นเจ้านี่นะ ดวงตามังกรชั้นดีนะครับ เป็นวัตถุดิบในการสร้างต่างหูนะครับต่างหูชั้นดีเนาะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ ในส่วนของตัวนี้กรงเล็บ กรงเล็บก็เสริมสร้างอุปกรณ์เสริมชั้นดี อันนี้ก็น่าจะเป็นในการสร้างอาวุธรองนะ อาวุธรองนะครับเป็นวัตถุดิบ อันนี้น่าจะเป็นสร้างขั้นเขียวก่อนใช่ป่ะ ถ้าเราได้ขั้นฟ้าเราก็ค่อยมาผสมเป็นสีฟ้านะครับคล้ายๆ ในการผสมอาวุธนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราดูชั้น4อสรพิษนะ นี่ไง ชั้น4อสรพิษก็มีนะครับ อันนี้ไว้ทำต่างหูนะ นี่ไง วิหารไฮด้านะมา ผมอยากรู้ซะเหลือเกินว่าวิหารไฮด้า จะให้อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะ วิหารไฮด้านะครับก็ไป ทำ quest ลึกลับนะครับเป้าหมายอันสูงส่งนะครับให้จบนะ สงสัยผมต้องได้ไล่ทำมาแล้ววันนี้นะครับสำหรับตัวเหล็กของผมนะ ตัวหลักก็น่าจะสบายนะครับใครเวล75ขึ้นเนี่ยน่าจะทำกันหมดแล้วนะครับ เหรียญไฮด้านะ เดี๋ยวเราดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ใน1วันนะครับก็จะได้ ไข่นะครับผมถ้าใครอัปเกรดเสร็จนะครับผม สำหรับชั้น1เลเวล1นะครับของหอไฮด้าเนี่ยก็จะได้1ไข่นะครับ เซปเทเรียนะครับเซปเทเรียนะก็จะได้1ไข่ขั้น2 2ไข่ขั้น3 5ไข่นะครับ เอาวันละ10ไข่ก็พอแล้วชั้น6พอนะครับถ้าทำได้ ก็จะได้ความแม่นยำนะครับความแม่นยำและก็หลบหลีกนะมาแล้วก็อันนี้เป็นค่า CP ที่ต้องได้รับนะครับก็คือ ไล่มาตามนี้เลยนะครับโอเคสำหรับหอไฮด้า โอเคครับผมอันใหม่ก็คือการอัญเชิญ monster นะครับ ก็จะมีเหรียญตาที่ถูกลืมนะครับโดยใช้เป็นตัวอัญเชิญนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนเป็นตัวเรียกบอสนะครับเหรียญใหม่นะที่จะนำมาเรียกบอสนะครับโดยจะใช้ชิ้นส่วนนะครับ2อย่างนะก็จะใช้เศษชิ้นส่วนที่ถูกลืมและก็หินวิญญาณบริสุทธิ์นะครับที่จะใช้ในการ สร้าง เหรียญนะครับที่ถูกลืมขึ้นมาได้นะ ก็จะสามารถนำมาเรียกบอสตัวใหม่ได้นะครับผมบอสตัวใหม่นี่เป็นยังไงผมยังไม่รู้นะครับอันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆคนที่รู้นะครับช่วยอธิบายในคอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเศษ ชิ้นส่วนที่ถูกลืมเนี่ยวัตถุดิบที่ใช้ในการผสมนะครับในการสร้างเหรียญตาที่ถูกลืมเนี่ยก็จะได้รับจากการ drop monster นั่นเองนะครับหินวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยได้จากพวกกล่องวิญญาณกล่องสมบัติวิญญาณอะไรประมาณนี้นะกล่องหินประสิทธิภาพต่างๆ ที่เราเอาไปเปิดผนึกนะครับก็จะได้จาก ตรงนั้นขึ้นมานะครับผม ก็ใช้อัญเชิญนะครับอัญเชิญบอสนั่นเองนะ เขาบอกว่านะครับเหรียญตาที่ถูกลืมแต่ละอันนะครับและวัสดุอุปกรณ์ใหม่2ประเภท กรงเล็บมังกรและก็ดวงตามังกรเนี่ยสามารถรับได้จากการเอาชนะ บอสนะครับที่เรียกออกมานั่นเองนะ ก็พูดง่ายๆก็คือเป็นการนะครับ หานั่นเองนะ เราเข้ามาดูตรงภารกิจก็ได้นะครับที่เขาอัพขึ้นมาใหม่นะเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าดวงตามังกรนะครับดวงตามังกรเนี่ยใช้สร้างต่างหูนั่นเองนะครับแล้วก็ ในส่วนของกรงเล็บมังกรเนี่ยก็ใช้สร้างอาวุธรองของเรานะครับ พ่อค้านักประดิษฐ์ไปหาอาคาดีกว่าเนี่ย NPC 2 ตัวนะครับ2ตัวนี่ อัคคะ ชื่อพูดยากจัด ตาอัญเชิญทาร่านี่ไงตาอัญเชิญบอสนะครับ ใช่ป่ะ ตาอัญเชิญบอส เผ่าไฮด้า น่าจะอัญเชิญบอสไปตีไฮด้าหรือเปล่าไปตีรับไข่หรือเปล่านะ เพื่อนๆลองมาอัญเชิญดูนะครับใช้ของก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะใช้ของเขียวนะครับ แต่การ craft นะครับ 100,000 ทองแดงแล้วก็ 100,000 Dark Steel <laughs> โคตรเยอะเลยนะ อันนี้ด้วยนะครับ สำหรับ ชื่อเสียงนะของที่ใช้อัพคัมภีร์ชื่อเสียงนะครับ ไป craft มาแล้วก็นำมาแลกเหรียญตาตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นตัวเรียกบอสนะครับที่ชื่อว่าทัลล่าใช่ไหม สำหรับรายละเอียดที่เราอ่านดูนะครับนี่ ตรงนี้เนาะ ทัลล่านะครับเลเวล70นะครับ สำหรับบอสตัวนี้เนาะ อัญเชิญที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูเรื่องของรายละเอียดนะว่าอัญเชิญที่ไหนนะครับ หมู่บ้านวิญญาณที่สูงอันนี้สร้างนะโอเคก็จะมีบอสแต่ละอันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ ผู้แลกเปลี่ยนเซปทิล่านะ อ๋อไข่ก็สามารถแลกเป็นยาได้นะครับนี่ยา EXP นะครับใช้25ไข่ นั้นก็แสดงว่านะครับไข่เนี่ยมีประโยชน์มากนะครับ มีประโยชน์มากทั้งในการอัปเกรดเลเวลนะ แล้วก็เหรียญไฮด้าด้วยนะครับฉะนั้นนะครับบอสที่เราจะเปิดเนี่ยเปิดที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆไปหาเอาก็ได้นะครับมันผมคิดว่าน่าจะไม่ยากนะแสดงว่าถ้าเราไปตีบอสนะครับที่เราอัญเชิญออกมามันก็จะได้รับเป็นไข่ใช่ไหม ช่องทางการหาไข่ของเราก็จะค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับแล้วก็เราสามารถมาซื้อได้นะครับที่ร้านค้าเหล็กดำนะครับ5ล้าน Dark Steel จะได้100ไข่นะครับตรงนี้นะเพื่อเป็น spare ไว้นะครับสำหรับ1บัญชีเลยนะครับผมซื้อขาดไปเลยนะครั้งเดียวจบนะครับ100ไข่แล้วก็มาหาด้วยการเปิดบอสนั่นเองแล้วก็ได้ต่อวันนะครับจากพิชิตนั่นเองนะครับก็จะมี3ช่องทางที่เราจะหานะครับผม นี่แต่ละวันนะว่าจะได้กี่ไข่อะไรยังไงนะมาอัปเกรดกันละกันนะครับ มาเรื่องต่อไปนะครับมีอะไรบ้างงานฝีมือกล่องสเปกตรัมไมนะครับหินวิญญาณบริสุทธิ์จะสามารถสร้างได้เดี๋ยวเราไปดูนะครับสร้างโทเค็นบังกรโบราณกับกิฟฟอนม้าสีน้ำเงิน กล่องยาคราฟน้ำโชคกับแมวบ้องอ่ะ แมวแห่งโชค อ๋อนี่เราจะไปเอากล่องใช่ไหม ผลงานการสร้างเราจะไปคราฟกล่องนะครับงานฝีมือเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะครับผม กับช่างฝีมือช่างฝีมือบังกรก็คราฟได้ด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเรา นี่แมวน้ำโชคบ้องบ้อง <laughs> งานคราฟใหม่ อันนี้ใช่ไหม กล่องยา อ๋อนี่คือกล่องยาบ้องบ้อง จากแมวบ้องบ้องนะครับ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เราใช้อันนี้อ่ะขั้นแดง ครับ ลุ้นนี่ ลุ้นของกล่องยานะครับมีกล่องยานะอันนี้กล่องยาขั้นแดง แต่ใช้ใบไม้ฟ้าโคตรเยอะนะครับ โอ้โห ไม่น่าเสี่ยง <laughs> ก็มีกล่องแป้งด้วยนะครับเป็นใบเป็นดอกไม้ฟ้านะครับดอกไม้ฟ้านะสมุนไพรที่เราไป drop จากลับแลชั้น3นะครับ นี่ทำหากล่องแป้งได้ด้วยนะครับ สร้างกล่องแป้งได้ด้วยนะครับ2ใบนะก็ drop ยากเสียเหลือเกินก็ให้น้อยเกิน แล้วก็นี่นะครับวิญญาณนะครับหินวิญญาณนะครับ ดวงหินวิญญาณด้วยนะ ตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้จะใช้เป็นวัตถุดิบในการ ร่วมกับชิ้นส่วนเหรียญตาที่ถูกลืมที่ใช้ในการเปิดบอสนั่นเองนะครับเปิดบอสเพื่อหา อะไรนะดวงตาบังกรใช่ไหม ที่เราต้องเอาไปใช้ในการสร้างต่างหูแล้วก็อาวุธรองนะครับตัวนี้สำคัญนะครับเพื่อนๆต้องมาแลกไว้นะครับ แล้วก็เราสามารถไปแลกอยู่ที่เมืองบีชอนได้นะครับ สำหรับเมืองบีชอนก็มาตรงพ่อค้านักประดิษฐ์มังกรฟ้านะครับ มันจะแลกได้2ที่นะไอ้เจ้าตัวหินวิญญาณนะครับ ปึ๊บนะ หินวิญญาณก็สามารถแลกได้ตรงนี้ด้วยนะครับโดยใช้ เขานะครับเขาที่เป็นสีฟ้านะ ไม่ใช่สีแดงที่มันใช้ผสมได้นะครับ มีกล่องแดงด้วยใช้10อันนะครับ ก็นี้ใช้1อันนะ หินวิญญาณนะครับมีตัวที่จะเอามาเผาแล้วนะ200 ดวงเลยนะครับโอเคนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการนะครับที่จะตามหาเพื่อที่จะ หาดวงตามังกรมาผสมนะครับเพื่อเป็นขั้นฟ้านะเพื่อหาอาวุธรองกับตังหูให้มันได้ขั้นฟ้านะครับใครๆก็ไม่อยากใส่ของเขียวใช่ไหม โอเค เราไปดูในส่วนของตัวใหม่นะครับ มีอัปเดตอะไรบ้าง วิญญาณประเภท อะไรวะเนี่ยป่ามหากาพย์นะครับจะถูกเพิ่มเข้ามา Damage กายภาพ 20 เปอร์นะครับผลเรียกอะไรวะ สัตว์ตัวใหม่ใช่ไหมเฮ้ยทำไมเท่จังวะ เย็ดเข้ดาบเขียวอะไรวะเนี่ยดีไซน์ไงวะ ตัวไหนวะสัตว์แดงหรือเปล่านี่สัตว์แดง สัตว์แดงตัวใหม่นะครับผมคลิกคลิกคลิก <laughs> ชื่อโคยกะขุนศึกดุร้ายนะครับมือ เท่ว่ะ โคตรเท่นะตัวนี้นะ เดี๋ยวเราดู skill เพิ่ม damage โจมตีมอนนะครับฟาร์มมอนก็ได้ ลด damage มอนลดค่าความเสียหายทั้งหมดเฮ้ยเยโตใช้ฟาร์มได้นะเนี่ย โอ้ย EP 15 เปอร์นะครับโอกาส drop โชคดี10โอ้โห เย็ดเคใช้ฟาร์มได้ด้วย สัตว์ฟาร์มนะครับหลังจากเอาชนะศัตรูได้ critical จะเพิ่มขึ้น2 damage กายภาพ2โจมตีอาคม2เป็นเวลา30วิ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ สัตว์ฟาร์มนะครับสัตว์ฟาร์มนะสัตว์แดงนะครับผมเย็ดเค อยากได้อะ น่าจะใช้เร่งเวลได้สบายนะครับไปฟาร์มที่ชั้นสูงได้แบบง่ายๆเลยนะ เฮ้ยเท่ <laughs> อยากได้เลยเติมปะเนี่ยเติมเลยไหม สุ่มกาชาเลยเนี่ย สุ่มกาชาก็ไม่ออกนะมีแต่เกลือ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู ตัวใหม่นะครับ ระบบยืนยันตัวอันนี้เพื่อนๆน่าจะทำกันแล้วนะ น่าจะทำกันแล้วนะครับตั้งแต่เข้ามาเนาะยืนยัน เมนูปรับแต่งให้ได้เปลี่ยนเส้นทาง เส้นทางจะถูกครบโอนตัวละคร NFT เส้นทางเข้า draco NFT อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่อัปเดตนะครับโรงกลั่นไฮด้านั่นเองนะไฮด้าเป็นทรัพย์สินประเภทตึ๊ด เพิ่มโรงกลั่นนะครับพร้อม กับเปิดใช้งาน Soul Spawning 2022 เพื่อ กลั่นไฮด้านะครับต้องใช้วัตถุดิบ 20 draco บวก draco แล้วก็เซปเทเลียนะครับเพื่อเพิ่ม ค่าธรรมเนียมภาษีนะครับ ต้นทุนในการแปลงนะอันนี้มันเพิ่มที่ไหนวะโรงกลั่น โรงกลั่นเดี๋ยวนะขอดูในหน้าเกมนะครับตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ X draco นี่ไงนี่ไงนี่ไงเพิ่มเข้ามาแล้ว X draco นะครับ อ่ะ ไฮด้านี่ไงเพิ่มตรงนี้นะครับไม่สามารถเปิดใช้งานได้ตอนนี้ เดี๋ยวเราต้องรอทางทีมงานนะครับเปิดดีกว่านะ ตอนนี้ไฮด้ายังไม่ได้สามารถเปิดได้นะโรงกลั่นนะครับ หรือเราต้องมี20 draco ก่อนเราถึงจะเปิดไฮด้าได้ไม่สามารถใช้งานได้ตอนนี้น่าจะยังใช้งานไม่ได้นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราค่อยรอดูนะครับสำหรับโรงกลั่น ไฮด้านะ ตอนนี้เราก็สนุกกับของใหม่ๆกันไปก่อนนะครับผม แล้วในส่วนของตลาดมีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม นี่นะ น่าจะมีเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเหรียญตาอะไรเนี่ย แพ็กกับจับเวลาไม่มีอะไรนะครับของฟรีไม่มีเลยนะ ของฟรีไม่มีเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิม มีตัวนี้ครับอีเวนต์นะนี่ไง อีเวนต์นะครับผม ใครที่ต้องการล่านะครับสำหรับสัตว์ใหม่อีเวนต์นะ มาเลยมาเลย ถ้าใครโชคดีก็โชคดีไปนะครับแต่ส่วนมากผมเห็น ต้องการันตี 1,000 อะ <laughs> สายดูดใช่ไหมเฮ้ยมีอันนี้ด้วยนะครับอันนี้น่าสนใจนะ มีคูณ2ด้วยนะ นี่ คูณ2ไมล์นะครับถ้าเรามากดตรงนี้เนาะใช้ทองกดนะครับ คูณ2ไมเลทนะครับผมอันนี้น่าสนใจน่าสนใจ นะ เอาไมเลทมาซื้อของได้ตั้งเยอะนะครับ นี่ของสุ่มเราก็สามารถซื้อได้นะ โอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับของที่อัปเกรดเข้ามาใหม่นะเพื่อนๆก็ ทุกคนน่าจะรู้ๆและก็ดูกันแล้วนะครับผมสำหรับอาวุธรองกับต่างหูนะครับเราต้องไปหาเจ้าตัวนี้นะครับ เราต้องไปหาเจ้าตัวนี้ สำหรับดวงตามังกรนะครับแล้วก็ กรงเล็บมังกรนะครับ เรา มีช่องทางการหาก็คืออยู่2ช่องทางนะครับอันดับแรกเราคือมาทำภารกิจนะครับ3เหมือง อยู่3สถานที่นะครับก็จะมีเหมืองมีชอนชั้น4นะครับแล้วก็อสรพิษชั้น4แล้วก็จันทานะครับ ชั้น4นะครับสำหรับเหมืองนะครับมันก็จะมี quest ใหม่ขึ้นมานะครับว่าจะเป็นดวงตามังกรนะกับกรงเล็บมังกรนะครับที่ใช้สร้างอาวุธรองแล้วก็สำหรับต่างหูนะครับแล้วก็ จะมีการไป แลกนะครับ ไปแลก ตาบอสนะครับแลกตาบอสนะแลกตาบอส เหรียญที่ถูกลืมนะครับเพื่อที่จะใช้ในการ เปิดบอสนะครับเปิดบอสเพื่อที่จะได้กรงเล็บมังกรกับดวงตามังกรมาใช่ไหม โดยเศษส่วน ชิ้นส่วนที่ถูกลืมเนี่ยจะสามารถ drop ได้จาก monster นะครับโดยการไปฟาร์ม สำหรับหินวิญญาณนะครับก็จะใช้2อย่างใช่ไหมหินวิญญาณนะครับ หินวิญญาณเนี่ยสามารถเราไป craft ได้นะครับ ไป craft ได้กับพ่อค้านักประดิษฐ์นะครับ พ่อค้านักประดิษฐ์ในเมืองมีชอนนะครับ พ่อค้านักประดิษฐ์มังกรฟ้านะในเมืองมีชอนนะครับก็จะสามารถ craft หินวิญญาณได้แล้วก็หมู่บ้านวิญญาณที่ราบสูงนะครับ สามารถ craft ได้ด้วยนะ กับนี่ หรือเปล่า ไม่ใช่ จะมีแมวบ้องนะครับนี่แมวบ้องนะ อ่ะเดี๋ยวว้าไปดูแล้วกันเพื่อความชัวร์นะครับดูมาเมื่อกี้ก็ลืมแล้ว <laughs> นี่ ก็จะมีแมวบ้องนะครับที่ใช้ดอกไม้ฟ้า2อย่างนะครับในการคราฟกล่อง หินวิญญาณนะครับ ก็จะเป็นส่วนผสมในการ ที่จะคราฟเหรียญตาที่ถูกลืมนะครับ คราฟเหรียญตาที่ถูกลืมเสร็จปุ๊บแล้วก็จะไปเปิดบอสได้นะครับเราก็จะตามหากรงเล็บมังกรแล้วก็ดวงตามังกรได้นะครับโอเคมีอัปเดตอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับหรือใครที่มีข้อมูลอะไรดีๆนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ ที่ ดูแล้วคร่าวๆนะครับที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ 100% นะในส่วนตัวของผมมันก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อยู่นะครับโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับใครชอบหรือไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับผม